เผ็ดมัน UNCUT
โอ้โห แล้วฉันจะไหวไหมเนี่ยเธอร่อนขนาด
ลงกับพื้นเลย
โอ้โห มันยอดมากจอร์จอุ้ย ช็อตเมื่อกี้คือ ไม่ช็อตเมื่อกี้คือมีหลังเคล็ดนะ
เซเซ
มีปวดมีปวดเอวไหม
มีเซไม่ปวดไม่ปวดนะครับ
เคยนะเคยทำแบบนี้นะ
โอ้ยผมเคยแล้วเคยเข้าโรงพยาบาลเลยผมเคยเข้าโรงพยาบาลเลยถ้าพวกเนี้ย
กลับบ้านเป็นหอบเลยอะ อ๋อ admit เลยเหรอ
admit เลย ไปกายภาพ
ฉันจะนึกว่าเธอเป็นแบบมืออาชีพแบบทำแล้วหลายรอบไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
ไม่เข้าโรงพยาบาลบ่อย
อ๋อเขาเข้าโรงพยาบาลแบบนี้มาแล้ว
ครับผม
นะฮะอ่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาช่วงนี้เป็นเรื่องราว UNCUT นะกับเผ็ดมัน UNCUT นะฮะอย่าลืมกด subscribe กดติดตามทั้งทางช่อง แปด ของเรานะฮะทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube ไปด้วยนะฮะ
แชร์ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรานั่งอ่านเม้นต์กันด้วยสามารถเม้นต์สอบถามกันได้อยากรู้ข่าวอะไร
ขออนุญาต อันนี้เขาบอกว่าเป็นออนไลน์สามารถกดแชร์ได้เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะฮะกดไลค์กดแชร์คุณผู้ชมค่ะแล้วกดติดตามไว้ด้วยนะฮะ
อ่า
วันนี้เป็นเรื่องราวของลิซ่านะฮะเมื่อวานนี้คนแชร์กันเยอะมากว่าลิซ่าเนี่ยนะฮะดีใจจังเลยลิซ่าไม่ต้องมาแล้ว
ครับ
ยังไงปอเล่าสิ
หลายๆคนก็ดีใจไงเพราะว่าแบบเออแบบมันมีข่าวคราวมีดราม่าเยอะว่าแบบลิซ่าจะมาอ่าฉลองปีใหม่ที่ภูเก็ตนะครับสิ้นปีนี้
คือ ขออนุญาตอ่านเมนได้ไหม
อ่าได้
เดี๋ยวฉันอ่านเมนให้ฟังเลยมา
อ่า
คือเมื่อวานนี้หลังจากที่หลายๆสำนักข่าวนะฮะลงว่าลิซ่านะฮะอ่าไม่ต้องมางานนะฮะเพราะว่าทาง วาย จี ต้นสังกัดนะฮะขอปฏิเสธเนื่องจากไม่ได้มีการนัดคิวหรือว่าลงคิวกันไว้ก่อนล่วงหน้านะฮะทำให้หลายๆคนนะฮะบรรดาแฟนคลับบอกว่า
อืม ครับ
ดีใจจังเลย
อืม
เพราะว่าเป็นห่วงลิซ่าคือหลายๆคนเขาเป็นห่วงกันว่าถ้ามาเนี่ยนะฮะอันดับแรกเลยนะ ในเรื่องของโควิดอีก
มาตรการ
ใช่แล้วมาจัดช่วงนี้
มาตรการต่างๆคืออย่างค่ายต้นสังกัดของลิซ่าคือ วาย จี ใช่ไหมขนาดงานตอนที่ไปของบูการีที่เขาเชิญไปอ่ะเขายังไม่ให้ไปเลย
ค่ะ ใช่
แล้วเขาจะมาอะไรตรงนี้ก่อน
คือต้องบอกก่อนว่าถ้าจะให้ลิซ่ามาเนี่ยอาจจะต้องจองคิวกันนานหน่อยเพราะว่า
นั่นหน่อย
น้องอ่ะนะฮะมีคิวงานยาวมากดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าวันนี้พูดแล้วพรุ่งนี้น้องจะมาได้เลย
นี่นะผมสงสัยตั้งแต่วันนั้นแหละที่เขามีข่าวบอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยว
ค่ะ
confirm เลยแน่มาแน่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเซ็นสัญญาผมก็งงว่า
แล้ว วายจี
มัน
รู้หรือยัง
ใช่และติดต่อกันแค่สอง สองเดือนเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นไม่ได้เหรอขนาดศิลปินอะอย่างผมเนี่ยคือไม่ได้มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างลิซ่าคือก็
ปีใหม่นะ
ศิลปินในประเทศทั่วไป ปีใหม่ต้องจองกันตั้งแต่ต้นปีนะสมมติสมมติธันวาเนี่ยจะจะจะมีผมไปเนี่ย
ถูกต้อง ค่ะ
ต้องดิวกันมาแล้วตั้งแต่ต้นปีแล้วอย่างลิซ่ามันจะเป็นแค่สองเดือนได้ยังไง
อ๋อ ไม่ต้องลิซ่าหรอกพี่เองเนี่ย
อืม
คือเชื่อไหมสิงหาเนี่ย
ครับ
งานเดือนวันที่หนึ่งธันวาเอ้ยไม่ใช่หนึ่งนะวันที่หนึ่งมกราเนี่ย
เออ
ไม่มีติดต่อมาเลย
ใช่ไหม
งงมากเลยอ่ะทำไมพูดทำไมก็คือ
ตอนแรกก็คิดว่าต้องดิวนานอ้าวยังไม่มีเหรอ
ไม่พูดให้รู้ไงว่าฉันไม่มีงานนะ
อ๋อรอติดต่ออยู่
ติดต่อหน่อยสิ
เนี่ยเราก็เลยงงว่าเอ้ยสองเดือนมันจะเป็นไปได้เหรอตอนแรกเราคิดว่าหรือว่าเขามีแบบมีการดิวกันด้านหลังอะไรหลังบ้านอะไรเงี้ย
ไม่มีหรอกเพราะว่า วาย จี เขาเป็นระดับอ่าบริษัทที่เป็น international มากเป็น global เป็นระดับโลกอ่ะ
อ่า
ดังนั้นการทำงานอ่ะฉันว่าถ้าจะจองกันแบบเดือนสองเดือนนี่ยากมากเลยนะ
ใช่ไง
ต่อให้มีเส้นต่อให้รู้จักกันวงในภายในก็ยากเพราะว่า
หลัง
ต่างประเทศเขาไม่ได้ทำงานกันแบบบ้านเรานะที่อยู่ดีๆแบบไปดีลเดือนนึงแล้วแบบรู้จักเออฉันมียศมีฐานแล้วแบบมียศมีศักดิ์แล้วแบบอยู่ดีไปดีลแล้วได้เลยไม่ใช่
จริง จริง
การทำงานระดับโลกอะนะฮะเขาต้องดีลกันแบบหกเดือนสามเดือนแบบล่วงหน้านานๆมีการเซ็นสัญญานะฮะมีการ
ใช่
แล้วก่อนที่จะประกาศออกมาได้แบบนี้จริงๆมันต้องมีการเซ็นก่อนนะ
ต้องเซ็นนะ ใช่คือ
อันนี้จังหวะว่าคนพูดเป็นระดับแบบ
เออเนี่ยผมงงมากเลยมันแบบมันยังไม่เซ็นสัญญาแล้วมีการกล้าออกมา
เออ
confirm ด้วยอ่ะ
คือถ้าปกติเลยนะถ้ายังไม่ได้เซ็นสัญญาไม่ได้มีการนัดคิว confirm confirm คิวอ่ะ
อืม
ไม่ต้องลิซ่าหรอกดาราทั่วไปก็ตามอะอย่างปอ
ครับ
ปอพี่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาปอยังไม่ได้แบบ confirm ปอแต่อยู่ดีๆพี่ประกาศแล้วว่าอ่าเดี๋ยววันที่หนึ่งมกราเจอกันแน่งานเขาดาวปอมาแน่แต่ปอไม่รู้ปอยังแบบยังไม่
อืม อ้าว ยังไม่รู้เรื่องเลยอ้าวพี่นาเอาอะไรไปบอก
รู้เรื่องแต่ยังไม่ confirm อ่ะ
เอาไปบอกพูดอย่างนี้ได้ยังไงเออ
อ้าวมีวีนไหมล่ะ
เออจริงๆอ่ะผมว่าค่ายสามารถแบบเอาผิดได้เหมือนกันนะ
ก็จริงๆอยู่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละแต่จังหวะว่าเออมันเป็นหน่วยงานแล้วความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไง
โอ้ย
มันก็จะพูดยากพูดไม่ค่อยออกหน่อยนึง
แต่คืออันนี้แบบบางคนเอามาอ้างว่าแบบเอ้ยลิซ่าเขาแบบเป็นคนไทยเดี๋ยวเขาก็จะแบบสามารถมาได้นู่นนี่นั่นมันไม่เกี่ยวกัน
อย่าตะกะคนไทยพักก่อนตอนน้องไป สู้ดิ้นรนกว่าจะไปได้ถึง วาย จี ไม่ได้แบบมีใครมาแบบมา support น้องเยอะขนาดนั้นนะ
เออแล้วอันนี้มันเป็นด้านการทำงานมันต้องเป็นมืออาชีพอะผมว่าแล้วอันเนี้ยเป็นระดับที่ระดับประเทศติดต่อซึ่งทำไมถึงทำไมถึงออกมาพูดโดยที่ยังไม่มีการ confirm
ถ้ารัฐบาลส่งน้องไปตอนแรกไป วาย จี ออกทุนออกอะไรให้ให้ค่าใช้จ่ายเลี้ยงดู
อ่ะอันเนี้ยค่อยว่ากัน
จนวันนี้เออน้องดังอย่างเงี้ยโอเค
อืม
อาจจะแบบกลับมาใช้งานได้ แต่ถ้าวันนี้น้องดังโดยที่น้องไปต่อสู้ด้วยตัวเองแล้วจะบอกว่าอ่ามาหน่อยมาเพื่อประเทศคำนี้ใช้ไม่ได้
อืม
เข้าใจใช่ไหม
แล้ว มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์นี้นะ ในความคิดผมอะมันไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่แบบของลิซ่าแต่มันเป็นมาหลายๆครั้งแล้วที่มีการประกาศอะไรออกมาก็ตามแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่อย่างที่ประกาศออกมาตอนแรกแล้วก็มาเปลี่ยนทีหลังทำให้แบบคนสับสนหรือว่าคนแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆไปแล้วอะมันทำให้เกิดความเสียหายได้นะบางอย่าง
ค่ะ เป็น ถูกต้อง คือตอนประกาศไปอ่ะคือแฟนคลับก็อึ้งก็ตกใจเหมือนกันไงว่าเอ๊ะมาหรือเปล่ามาจริงหรอหรือยังไงเพราะถ้ามาจริงเนี่ยไม่ได้ว่านะ
อืม
พูดตรงๆนะ ด้วยความเป็นลิซ่าถ้าลิซ่ามาจริงฉันพูดเลยว่า นาทีแรกที่ confirm ว่ามาแน่ๆเนี่ย ตั๋วเครื่องบินโรงแรมทุกอย่างจะเต็มทันทีหมดเลย
อืม
เชื่อไหมเพราะว่าตอนเนี้ย อันนี้เราเราเราเมาส์กันเนาะ
อืม
ลิซ่าถืออะไรลิซ่าใส่อะไรเป็นเทรนด์ระดับโลกหมดเลย
อื
เอาง่ายๆถ้า เอ็ม วี ไหนก็ตามนะมีลิซ่าแล้วเขาแต่งตัวมาเนี่ยเอาง่ายๆเลยเนี่ย music เนี้ย เนี่ยเห็นไหม
ครับ
อาอะไรนะจอนอะไรนะหูรัดเกล้า
เขาเรียกว่าอะไรรัดเกล้ารัดเกล้า
ตัวรัดเกล้าเนี่ยหมดสำเพ็งนะคะ
เออ
ผลิตไม่ทันค่ะปัจจุบันยังหาซื้อไม่ได้
อันนี้น้องทรงอิทธิพลไปแล้วนะครับ
คือเป็นผู้อิทธิทรงอิทธิพลระดับโลกแล้วนะไม่ใช่ระดับเอเชียหรือว่าระดับระดับโลกแล้วนะเพราะว่าตอนนี้น้องไปร่วมงานนะฮะล่าสุดก็มีผลงานระดับโลก
อืม ครับ
ยังไง
ผมชอบเม้นต์หนึ่ง
บอกว่าไง
น้องชื่อน้องลิซ่าคือlalisaมโนบาล แต่รัฐบาลมโนเอง
อ่า คือไม่หรอกบางทีอ่ะนะฮะการดีลกันหน่วยงานแบบอ่ากระทรวงอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้มีการ confirm อะไรเป็นเรื่องเป็นราวมาก
ไม่ยังไม่ confirm ก็ไม่ต้องพูดครับท่าน
นะฮะ ก็ทัวร์ลงไปหนึ่งแมตช์นะคะถือว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงอีกแบบหนึ่งนะฮะให้กับหน่วยงานอ่ะไปต่อเลยดีกว่านะฮะเป็นเรื่องราวของอั้มพัชราภาค่ะ
ครับ
นะฮะล่าสุดจะเปิดกรุโละชุดแบรนด์เนมเธอเชื่อไหมว่าพี่อ้ำเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะที่ทุกครั้งเวลาเอาแบรนด์เนมเอาเสื้อผ้ามาขายเนี่ยแฟนคลับจะรักมากแล้วหล่อมากเพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่า ทำไมอะครับ
แสนหนึ่งพี่อ้ำขายสามพันห้า
จริงเหรอ
จริงกระเป๋าบางใบอ่ะเขาเอามา ใบเนี้ยพี่อ้ำซื้อมาสองแสนพี่อ้ำขายเท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่ครับ
หมื่นกว่าบาท
จริงเหรอโอ้ย
คนแห่ต่อคิวซื้อเมื่อหลายปีก่อนตรงเมเจอร์รัชโยธินอ่ะ
อ่า
คือพี่อ้ำอ่ะแกจะเป็นอย่างนี้เสื้อผ้าแกจะเยอะ
เออ ปกติ ปกติ อ๋อแล้วแกก็เหมือนมาโละอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่เสื้อผ้าไม่ซ้ำไม่ซ้ำอ่ะ
คือใช่แล้วผมเชื่อว่าคือเขาต้องมีเยอะมากและการขายอ่ะคือพี่อ้ำเขาไม่ได้มาขายเอาเงินเอากำไรอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
เหมือนขายขายเพื่อแบบเออได้เหมือนให้มีกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับมีการแชร์ของกันอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะครั้งนี้นะฮะพี่อั้มพัชราภาโพสต์ใน ไอ จี Story นะฮะเปิดกุเสื้อผ้าแบรนด์เนมของตัวเองนะฮะเตรียมขายมือสองที่ตลาด เอ บี Fab Market นะฮะ
ที่เอ็มควอเทีย
ชั้น G ที่ M Quartier นะฮะบอกวันที่สี่จะรีบไปรอ
อืม ครับผมก็คือตั้งแต่สามสิบ
แม่อ้ำบอกว่า
สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับ
อ๋อเหรอ
เออเตรียมเลย
เดี๋ยวฉันจะไปนั่งรอนะ
เตรียมเลย ก็คือเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะครับ
พี่อ้ำบอกว่าบางตัวซื้อมายังไม่เคยใส่แถมขายราคาหลักพันนิดๆเห็นไหมเชื่อฉันยัง
ไปรอ เออจริง
นะฮะแล้วเขาบอกว่าไปดูใน ไอ จี Story เนี่ยที่ลงไว้มีชุด bodysuit
มี bodysuit นี่ไงมี bodysuit มีมีชุดที่แหวกอกกำลังมาเลยไงชุดแบบเนี้ย
เห็นไหม เออ
เออพี่นาใส่ใส่ได้นะอย่างเงี้ย
คือเธอเชื่อฉันไหมว่าความเป็นชุดของอั้มพัชราภาจะใส่หรือไม่ใส่หรือยังไงก็ตามแฟนคลับพร้อมเอฟ
คนอยากซื้อ ไม่ต้องพี่แอนนาหรอกคุณพุดเดิ้ลตอนเนี้ย <laughs> คนที่ดูแลพี่นาอยู่ตอนนี้
คุณเดินเหรอ
เตรียมตัวแล้วเนี่ย
สามสิบสาม
ระวังเสาร์อาทิตย์นี้เขาจะหนีเออใช่ไหม
ฉันว่าแล้วลางาน เออลางานแล้วล่าสุดสามสิบสามเอ็ดบอกหนูไม่อยู่นะแม่
จะไปเอฟของพี่อ้ำเหรอ
ไปเอฟของเอ็มควอเทีย โหดอยู่นะ
เออก็คือราคาถูกๆเลยนะครับจากคุณอ้ำนะครับบางตัวอย่างที่บอกคือไม่ได้ใส่เลย
อืมแต่เคยมีเคสเคสหนึ่งนะ
อืมก็ มาติดตามกันได้ ทำไมฮะ
ไม่ได้ใส่เหมือนกันกระป๋องกระเป๋าเสื้อผ้าไม่ได้ใช้เหมือนกันเอามาขาย
ใครอ่ะ
ซื้อมาห้าหมื่นขายเท่าไหร่รู้ปะ
เท่าไหร่ครับ
เก้าหมื่นห้า
ว้าวทำไมขึ้นอย่างนั้น
แฟนคลับไปตรวจสอบทัวร์ลงหนักมาก บอกขอโทษนะคะในช็อปยังขายราคาไม่ถึงเลย
งงเหมือนกันนะเหมือน
คือเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีดาราจีนไงที่เอาของแบบของก๊อปมาขายแล้วก็อัพราคา
หรอ
ใช่ก็โดนหนักไปเลยดาราจีนคนหนึ่งนะฮะแต่ไม่เชื่อว่าคนไทยก็มีเหรอ
โอ้ มีช่วงหนึ่งดาราออกมาขายของกันเยอะมากมันจะมีช่วงที่เป็นโควิดใหม่ๆอ่ะ
อืม
ดาราก็จะแบบปีที่แล้วนะดาราก็จะแบบเอานั่นเอานี่มาขายก็จะมีสองแบบ
ครับ ครับ
ดาราที่ขายถูกก็คือติดลมบนไปแล้วตอนนี้อย่างยุ้ยจิรนันท์ตอนนี้ก็คือติดลมบนไปแล้วขายดี
ครับผม
กับดาราที่ขายแพงไม่บอกชื่อแล้วกันซื้อมา สองหมื่น ขาย ห้าหมื่น บอกว่าในช็อปไปดูได้เลยเนี่ยราคายังติดป้ายแฟนคลับก็ไปดูในช็อปจริงๆนะ
อ่า
อย่าไปรอคือฉันพูดได้เลยนะอย่าหาพูดเล่นกับแฟนคลับ
เออ
แล้วแฟนคลับก็ไปเช็ค
เขาไปเช็คจริง
เฮ้ยราคามันไม่ถึง
อ้าวยังไง
ราคามันสองหมื่นทำไมบอกห้าหมื่น
อ้าวโป๊ะแตกเลยอร่อยเลย
โป๊แตกไม่ว่านะ
ทำไมฮะ
คือก็แกงหม้อใหญ่เทใส่ไอจีเลย
เหรอ
ทัวร์ลงหนักมาก
ตอนนี้ยังขายอยู่ไหม
เลิกเลยหลังจากนั้นหลังจากนั้นก็ปิดร้านพับเสื่อพับหมอนหายไปเลยนะฮะ อีกคนนึงอ่ะที่อยากให้ออกมาขายอีกคนนึงใครรู้ปะ
ใช่ครับ
พี่เมพิชนาธ
โอ้
เมพิชนาธเมเฟื่องเนี่ยแก๊งเนี้ย
ชุดเขาต้องเยอะมากอ่ะ
คือไม่ใช่แก๊งนี้เซตเนี้ย
อืม
ขายถูก เมพิชเมื่อก่อนเขาก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาไม่ได้ทำงานทำอะไรเขาก็จะแบบเอาอันนู้นอันนี้ขึ้นมาโชว์อะไรเงี้ยแบบขายดีไหมอะไรเงี้ยคนก็รอนะเพราะว่าของเขามีแต่ดีๆ
อ๋อ แต่ชุดไซส์พี่เมย์นี่ต้องแบบ
ใช่
ต้องตัวเล็กนิดนึงอ่ะ
ส่วนพี่เมเฟื่องปีที่แล้วก็รู้สึกว่าเคยเอากระเป๋ามาขาย
เหรอ
ขายดีมาก
เออผมอยากขายของบ้างอ่ะแต่ไม่มีอะไรจะขายอ่ะ
มีแต่ limited ขายสิมีอะไรขายล่ะ
ที่เยอะๆที่บ้านเนี่ยที่อยากโละก็คือกางเกงใน
อะไรล่ะ
<laughs> ได้ไหม
อย่าไปพูดเล่นนะเดี๋ยวเจอโรคจิตทักไอจีนะจ๊ะ
ของผมยางยืดย้วยบ้างเป้าแตกบ้างซื้อต่อไหมครับ
ขายนะแบบเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่กางเกงในอ่ะไอเด็กคนนั้นอ่ะ
นี่ ฉันขอเมานิดหนึ่งเรื่องเกงใน
ใครขาย
วันก่อนฉันเข้าไปไอดูไอจีผู้หญิงคนหนึ่ง เขานักแล้วเขาก็โชว์เป็นแพ็คกางเกงในแล้วเขาบอกไงปะ
ทำไมครับ
ใส่แล้วนะคะหนึ่งร้อยตัวเดือนนี้ใส่ยังใส่ยังไงวะร้อยตัว
อ่า
ใส่กางเกงในร้อยตัวทันได้ยังไงอะ
ต้องเฉลี่ยวันละสามตัว
ใส่ยังไงคือใส่แล้วก็ถอดเงี้ยใส่แล้วก็ถอดแล้วก็ส่อง
อันนั้นไม่เรียกใส่นะอันนั้นแค่ลองหรือเปล่า
เพื่อจะมาขายไง
อ๋อ
คือถ้าใส่แล้วมันต้องมันต้องติดกลิ่นนิดนึง
ใช่เดี๋ยวเขาบอกว่าไงเปล่า เขาบอกว่า เซตนี้ถุงนี้ยังไม่ได้ซักนะคะเดี๋ยวเอาไปส่งให้เลยคือเราอ่ะไม่ได้รู้สึกแปลกใจเพราะเราก็มองว่ามันเป็นอีกอาชีพหนึ่งแต่เรางงว่าอะไรรู้ป่ะกางเกงในตั้งหลายร้อยตัวใส่ยังไงหมดหนึ่งเดือนน่ะ
นั่นน่ะสิ
เธอใส่กางเกงในวันละสี่ตัวเหรอหรือว่าไงหรือว่าใส่ซับไปเลยใส่ซ้อนไว้ด้วยสี่ชั้น
ไม่ไม่เอาเปรียบลูกค้านะครับคือถ้าใส่แล้วถอดเลยอย่างเงี้ยไม่เรียกใส่
ค่ะ
เออต้อง ให้แป๊กหนึ่งให้ติดกลิ่น
อ่า โชคดีนะพี่ทำไม่ได้อ่ะ
เอาเปรียบลูกค้าเออ
นี่พี่ไม่ได้ทำเลยเนี่ยไม่ได้ใส่เลย
<laughs> อ๋อ
เพราะอะไรรู้ไหมพี่ไม่ได้ใส่
อ๋อเหรอททำไมอะครับ
ยางขอบอ่ะ ชอบใส่กางเกงในชายแล้วมันยางมันรัดเจ็บไง กางเกงในผู้หญิงไม่คุ้นเคย
ใส่เกงในชายด้วย
แรงวะ
ทำไมใส่กางเกงในชายอ่ะ
ไม่เมื่อก่อนเราใส่กางเกงในคือตอนเด็กใส่กางเกงในผู้ชายไง
มันตัวใหญ่แบบมัน
พอโตมาจะใส่กางเกงในผู้หญิงแต่มันไม่คุ้นเคยมันรู้สึกแบบวิววิวไงไม่รู้มันพันลื่นอ่ะ
สบายเหรอ อ๋อ
เออตอนหลังก็ใช้วิธีการแบบในเมื่อเราเลือกไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่จบ
อ่าเกิดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมไปหากางเกงในที่แบบขอบสบายไม่รัดไม่รัดรูปมาให้
นะฮะ นี่เราคุยใน UNCUT นะเราหรือพูดได้นี่ถ้าไม่ใช่ UNCUT นี่คุยไม่ได้เลยนะ
พูดได้พูดได้
อ่ะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณนะฮะสำหรับการทักทายข้อความนะฮะแล้วก็ส่งดาวกันแล้วก็คอมเมนต์บูลลี่ใน YouTube มากมายหลายข้อความนะฮะขอขอบคุณมากที่เข้ามาเหยียดหยามเราแล้วก็ดูถูกดูแคลนพวกเรา
รุนแรง
อย่าลืมเจอกันใหม่วันจันทร์
วันจันทร์นะครับพักเสาร์อาทิตย์นะครับเดินทางปลอดภัยไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองด้วยอย่ากัดตกกันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะช่วงนี้ยังไงอย่าลืมนะสิบโมงสิบนาทีวันจันทร์เรามีนัดกันเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เผ็ดมันส์ UNCUT ก็เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเตรียมเปิดประเทศกันวันจันทร์
เผ็ดมัน UNCUT